โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Roblox คนสุดท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดอัปเดตใหม่นะครับของ อะไรนะของ map Legend Piece นะครับทุกคน map นี้ก็จะเป็น map คล้ายๆแบบ <laughs> พูดตรงๆเลยนะครับ map นี้ก็จะแบบคล้ายๆไม่ใช่คล้ายๆมันเหมือนมันก๊อป map King สังกะสีมาเลยอะครับทุกคนมันก็แบบคล้ายๆเหมือนมันคล้ายๆนะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เล่นเพื่อความสนุกครับอย่าไปซีเรียสเลยนะครับทุกคนว่า map มันจะก๊อปหรือมันจะอะไรนะทุกคน map นี้ก็เลเวลตันประมาณ 500 นะครับทุกคนไอ map ใหม่เนี่ยก็เวลตันประมาณ 500 นะพี่ว่าจะรีวิวตั้งแต่นู้นแล้วพี่แบบไม่มีเวลาหรือพี่ลืมพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดแล้วนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดแล้วนะครับทุกคน โค้ดก็จะเป็นโค้ด gem นะครับโค้ดใหม่นะเป็นโค้ด gem 10 LP แล้วก็โค้ดอีกอื่นๆนะทุกคนรวมกันได้ประมาณ9มณีนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะทุกคน มาครับตรงใส่โค้ดไหนอ๋อนี่ไงครับรหัสปึ๊บก็กด เอาไม่ได้มันต้องอ๋อมันต้องอันนี้ครับนี่ครับ ปึ๊บแล้วก็กดส่งนะมันแบบนี้เราก็จะได้10 9มณีนะทุกคนหรืออัญมณีนะครับเดี๋ยวพี่จะเรียกว่า gem แล้วกันแล้วก็ตัวสุ่มผลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยไอตัวสุ่มผลนะครับ นี่นะครับใช้1อัญมณีนะครับในการสุ่มเฮ้ยได้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นแมกมานะทุกคนไอผลเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแบบเล่นๆดูนะเผื่อแบบโมจงโมจิออกอะไรเงี้ยถ้าโมจิออกนี่พี่ร้องเลยเนี่ยโมจิมันเป็นผลมาใหม่นะครับทุกคน โอ้โห อย่าบอกนะได้แต่แม็กมาทุกคนโมจิอะไรไม่ออกอ่ะเฮ้ย โหโค้ดใหม่ก็จะได้ประมาณ10มณีนะทุกคนเออใช่พี่บอกนี่นะ เฮ้ยสีม่วงออกเดี๋ยวพี่จะสุ่มจนเหลือ5ละกัน ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้ผลอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองกินกันก่อนนะทุกคนเอา ไปนึงเอาไปไกลๆกันเดี๋ยวลองกินก่อน พี่ไม่รู้นะว่าผลนี้คือผลอะไร ผลอะไรวะ อันนี้คือผลอะไรผลโอเปะหรือเปล่า อุ้ยผลไข่สั่นนะเฮ้ยผลสั่น เฮ้ย เดี๋ยวจะลองมาอัพดูนะครับพี่128 128ผลปีศาจโอ้โหมัน200เลยนะไอ้ skill นั่นนะ โอ้ ปูมแล้วก็ ปูมโอ้โหแต่พี่ว่าผลแมกมาน่าจะดีกว่านะพี่ว่าเนี่ยเดี๋ยวกินกันก่อนดีกว่านี่แมกมาน่าจะดีกว่านะ ดูดิ ปูม นี่เดี๋ยว ขอสุ่มไปเรื่อยจนหมดละกันนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง โอ้โคตรเกลือทุกคน อุ้ยแต่มันได้อะไรเนี่ย อันนี้คือผลอะไรอ่ะวิช่างเหอะแจกนี่ก่อนเฮ้ยผลพาวก็มาว่ะ เฮ้ยผลอะไรวะ บางผลพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไอ้บางผลนะ อันนี้ก็ผลอะไรไม่รู้อ่ะ ผลน้ำแข็งหรือเปล่า เฮ้ยน้ำแข็ง เอาไปเลย มันน่าจะไม่โหดนะมั้งนะ มันน่าจะไม่โหดนะ แล้วก็ไอ้พวกผลนี้ก็น้ำแข็งอะไรไม่รู้อ่ะ บางผลพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ แล้วก็ล่องหนนะครับ แล้วก็พาวอันนี้ก็แมกมาเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าแมกมาเดินบนน้ำได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะไปทดสอบดูนะครับทุกคน นี่ตรงนี้ครับคือตรงท่าเรือ เฮ้ยเดินบนน้ำได้ป่ะ เฮ้ยถือว่าดีนะทุกคนเนี่ยเดินบนน้ำได้ไอ้นี่ก็ผลน้ำแข็ง เฮ้ย เฮ้ยได้นะทุกคน แล้วก็เผื่อใครถามมานะว่าพี่ครับคาตานะซื้อตรงไหนนะครับก็ซื้อตรงนี้เลยนะไอ้ตรงร้านค้านะทุกคน ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 5,000 เบรีนะครับ 5,000 เบรี แล้วก็จุดฟาร์มเลเวลแรกนะทุกคน จุดฟาร์มเลเวลแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนในตรงนี้นะ นี่ครับไอ้ตรงเคสนะครับเลเวลแรกนะทุกคนก็ฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พอเราฟาร์มถึงเวล 25 เราก็มาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับนี่พี่ฟาร์มก่อนนี้จนถึงเวล 100 ทุกคนครับทุกคนเชื่อไหมพี่ฟาร์มแบบถึงเวล 100 ตั้งแต่เวล 1 ถึงเวล 100 อ่ะ โอ้โหด้วยเวลา 30 นาทีอ่ะแบบโคตรไวอ่ะโคตรง่ายคือมันง่ายจริงนะครับทุกคนเนี่ย โอ้โห คือมันแบบง่ายอ่ะ เอ้าแต่มันทำไมพี่ทิ้งผลไม่ได้ อันไหนวะผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งเออนี่ไง นี่ไงน้ำแข็ง ไม่รู้นะว่าใครจะเอา ผลน้ำแข็งดีนะเนี่ย น้ำแข็งกินเลยน้องมันดี เออเนี่ยผลน้ำแข็งมันดี แล้วก็ skill E เฮ้ย skill บินหน่อยพี่ลืมดู skill E skill บินเยดโด อันนี้ก็จะเป็น skill ปุ๊บ skill ปุ๊บ อ๋อเฮ้ยแต่เฮ้ยได้นะแมกมาบินได้ด้วยทุกคนเฮ้ยถือว่าสุดนะครับเนี่ย เดินบนน้ำก็ได้บินก็ได้เฮ้ยถือว่าได้นะครับทุกคนเนี่ย เฮ้ยถือว่าเกมเขาทำออกมาดีนะสนุกสนุกนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย